สวัสดีค่ะ วันนี้รันจวนนะคะจากบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กของเราค่ะ หรือสมเกาหลีตังกุจับตาแปลงสิพันคู่ วันนี้จะมาติดตามผลงานของโสมแดงควิกค่ะนะคะเพราะเอามาให้ ป้าเขาใช้นะคะเนาะอาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วค่ะนะคะ อยากให้ท่านต้นมันตอนแรกต้นมันใบเหลืองๆเนาะท่านก็อยากใช้ ให้ต้นมันเขียวนะคะเนาะให้ต้นมันแข็งแรง แต่ว่าตอนนี้มันออกลูกนะคะเนาะแต่ว่าพอเราเก็บเสร็จนะคะโสมแดงของเราก็ต้องฉีดเพิ่มใหม่ มันจะต่อต่อตาเพิ่มยอดเนาะต่อยอดได้ค่ะนะคะ ตอนนี้เพราะว่ามันออกลูกเป็นผลแล้วค่ะ มาติดตามว่าเจ้าของสวนเป็นใครเนาะค่ะ มาค่ะ ติดตามรันจวนมาเลยค่ะนะคะ ท่านกำลังรดน้ำพอดีเลยค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ
โอ้เขา
ให้เข้ากล้องเด่นอ่ะเอาล่วงั
คร บไปถึงไหนนี่
อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าคุณป้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรวงทองจ้า
ตำบลอะไรค่ะป้าเนี่ย
ตำบลประสุกจ้า
ผมประสุกนะคะอำเภอชุมพวงเนาะค่ะ
จ้า
บ้านเดียวกันก็รันจวนนี่แหละค่ะ แต่ว่าท่านอยู่ตำบลชุมพวงค่ะ แต่ว่ารันจวนอยู่ตำบลชุมพวงแล้วก็อำเภอชุมพวงเหมือนกันค่ะ ก็เลยท่านเอามาใช้นะคะเนาะมาอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะป้าเนาะค่ะ
จ้า
ว่าท่านว่ามันเป็นอ่าเพียเนาะเพียน้ำตาลนะคะต้นมันน่ะแต่ว่าตอนนี้มันออกออกลูกเต็มต้นแล้วค่ะนี่ดูค่ะ
มาเบิ่ง
ออกลูกเต็มต้นเลยค่ะ ก็เลยจะให้แกเอาโสมแดงพริกมาฉีดค่ะ
บ่เห็นใบ
ถ้าป่าเจ็บมดป่ากระฉีดนี่ซ้ำเด้อฉีดได้เลยค่ะเจ็บมดก่อนค่ะเนาะ
เห็นแต่หน่วย โอเคโอเคฉีดเลย
เจ็บมดเสร็จก็ให้แกซ้ำแล้วจะต่อตาต่อยอดได้เพิ่มนะคะนะคะโสมแดงพริกของเราค่ะนะคะไอ้ฉีดตอนนี้ฉีดไปจากฝาแล้วค่ะป่า
ก็ฉีดสองทีเลย
สองทีค่ะ
สองทีนี่
นะคะ ค่ะดูค่ะผลงานค่ะ
มันแตกตาไหม
ผลงานสมแดงมันแตกตาดีค่ะด้วยมันออกหมดเลยค่ะ
มันแตกตาไหม อืม
แปลก
ตอนนี้ตอนนี้มันออกหมดเลยค่ะมันดูค่ะนี่
เปลี่ยนแปลงกว่าช่วงเอ่อช่วงแรกที่มา
เออมา
มาตอนที่เหล็กมันมันเหลืองกว่านี้เห็นไหม
จ้าแม่นแล้วก็ดีด้วยว่ะด้วยเปิด